ถือเป็นงานมอบรางวัลสุดยิ่งใหญ่แห่งปีที่หลายคนรอคอยนะคะสำหรับงานประกาศเกียรติคุณรางวัลสุดยอดนักบริหาร Top CEO ยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันยี่สิบสี่ เพื่อมอบให้กับนักธุรกิจเจ้าของกิจการนะคะที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืน ที่จัดโดยชมรมพัฒนาการไทยอาเซียนนะคะที่ได้ร่วมกับกลุ่มสหการอุตสาหกรรมภาคเอเชีย สมาคมธุรกิจอาเซียน สภาเครือข่ายอาเซียนประเทศไทย และชมรมนักข่าวธุรกิจจัดขึ้นนะคะไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยมีพลตรีหม่อมราชวงศ์วัยวัฒน์จักรพันธ์นะคะให้เกียรติเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลดังกล่าว ณ สโมสรกรมประชาสัมพันธ์ซอยอารี และหนึ่งในนักธุรกิจนะคะเจ้าของกิจการที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกและพิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้เข้ารับรางวัลดังกล่าวนะคะคือคุณรัตนาวดี ซี อี โอ สาวมากความสามารถนะคะเจ้าของธุรกิจออแกไนซ์รับออกแบบวางแผนจัดงานแต่งงานครบวงจรชื่อดังนะคะ The Grand Wedding and Event Center นั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัตนวดีทองอินนะคะ เป็นประธานบริษัทของ The Grand Wedding and Event Center ค่ะ รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้รับรางวัลนี้ค่ะ ก็ เอ่อเป็นเป็นรางวัลที่มีเกียรติมากเลยนะคะ เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เราได้สร้างงานและก็สร้างสรรค์ผลงานขึ้นใหม่ได้ค่ะ ค่ะก็บริษัทของเรานะคะก็ทำเกี่ยวกับ organize นะคะ ก็แบบครบทุกเอ่อวงจรเลยครบทุกอย่างเลยก็คือทางร้านเรารับทำหมดเลยค่ะ ตอนนี้ใช่ไหมคะ ตอนนี้ลูกค้าก็เอ่อเยอะค่ะ แล้วก็มีลูกค้ามัดจำค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีผลตอบรับที่ดีค่ะ ของที่ร้านใช่ไหมคะ ก็มีเริ่มต้นที่ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย จะได้แบบครบทุกพิธีการเลย อย่างเช่นอ่าพิธีพระรดน้ำสังข์รับไหว้คือ organize ของเราจะเตรียมให้หมดทุกอย่างเลยค่ะ รวมเลยค่ะ ก็มีbackdrop หน้างาน มีโต๊ะลงทะเบียน มีมุมแกลเลอรี่ มีทุกอย่างพรมแดงเปิดตัวบ่าวสาวอะไรทุกอย่างของที่ร้านเราอะค่ะ สามารถ ของที่ร้านเรามีให้หมดเลย เจ้าสาวมาแค่ตัวอย่างเดียวค่ะ คือคือของบริษัทใช่ไหมคะ บริษัทของเราก็คือทำงานกันด้วยเป็นทีม และตรงไปต่อเวลาค่ะ แล้วก็ทำทุกอย่างตรงปก อ่า ทุกอย่างก็คือเราสามารถทำงานได้ออกมาตรงปก แล้วก็ลูกค้าก็คือชื่นชอบ ก็จะได้ลูกค้าบอกต่อกัน ส่วนมาก ตอนนี้เข้าปีที่เจ็ดแล้วค่ะ ก็มีอยากเอาตอนนี้ใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็คือบุ๋มก็มีวางแผนกันไว้ว่า อยากจะทำเป็นสถานที่จัดงานแต่งเพื่อที่จะให้ อ่าประหยัดเวลา ประหยัดเวลากับลูกค้า แล้วก็อ่าทีมงาน อ่าลูกค้าสามารถ อ่าสามารถมาแต่ตัว แล้วเราก็คือจะเตรียมของให้ทุกอย่างตั้งแต่แรกจนจบตั้งแต่พิธีแรกจนจบเลยค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะก็คือเพจ Facebook นะคะ The Grand Wedding and Center นะคะ ก็และก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือ Facebook นะคะของนางอาของรัตนาวดีทองอินเป็นชื่อเฟซส่วนตัวของของบุ๋มเองเลยค่ะ
และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะและสำหรับผู้ที่สนใจนะคะสามารถสอบถามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage ของทางบริษัทได้เลยนะคะ